ตาเธอโค้งสุดท้ายแล้วเป็นจะได้ความฝัน ฝันดีบ่
ฝันดีอยู่ ฝันดี ฝันว่าได้ฆ่าหมู
ฝันว่าได้ฆ่าหมู
เออ ฆ่าหมูปาดแจกัน โอ้ย แซวเลย
โอ้ มาทวนความฝันตาเธอนะครับผม
ฝันได้ ฝัน ฝัน ฝัน
ก็ยังยืนยันตัวเก่าบ่ 442882 นี่
เก่าละ ซื้อแล้วจังฝัน
โอ้ ซื้อแล้วจังฝัน มีพี่น้องถามเข้ามาหลาย แต่ตาเธอยังยืนยันคือเก่าบ่ แบบใด ตัวใดนะครับ
คือเก่า 4482
4482
คือเก่าเลย คือเก่า
ฝันว่าจังใดก็ว่าให้พี่น้องที่เพิ่นลงทุนไปแล้วเพิ่นเกิดความมั่นใจแน่ครับ
ความมั่นใจก็คือฝันไปแล้ว เมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ฆ่าหมู แม่บักใหญ่เลย
โอ้
ฆ่าหมูน้อยตัวหนึ่ง ฆ่าหมูแม่บักใหญ่ตัวหนึ่ง มันจะถืกเลขสามตัวสองตัวนี่ละ
โอ้ ถืกเลขใหญ่ ถืกเลขน้อย
เออ
โอ้ ละว่าใหญ่ละว่าน้อย
แม่น แม่น มันจะ
บนล่าง สามตัวสองตัว ตัวสวรรค์นี่ครับ ไป
ฆ่าหมูมันปาดคอมันฟันบึบบึบเลย โอ้ มีคนทางพุ่นละ ทางลาวละมา
ครับ
แม่กับลูก
ครับ
มาถามเลข มาถึงเฮือน อยู่เฮือน ไม่ได้อยู่เฮือนเนี่ย อยู่เฮือนบ้านเก่าพุ่น
หลังเก่าบ้านเก่า
บ้านเก่าบ้านเลขที่ 12
บ้านเลขที่ 12
เออ
บ้านหลังเก่าอยู่ทางสตึกพุ่นน่ะ
สตึก
บ้านย่าตัวนี้
บ้านย่า ก็ไม่ได้บอกเลขหรอก เลขมันนี่ วิทยุมันก็ออกเลข มันว่า 444
เอ้า
อ้าว
มันคือกันแท้เนาะบาดที่นี่
ว่า 444 มันว่าสามโตเลย แต่ว่ามันสิเป็นแบบใด แต่เบิ่งงวดนี้
อีกบ่กี่ชั่วโมงก็สิเข้าสอบแล้วเนาะตาเนาะ
สอบแล้ว
ตายังมีความมั่นใจตัวเก่าคือเก่า 4482 ถ้าเกิดว่างวดนี้มีโชคอีกตาครับผม ตาสิฝันเลยบ่
มาอีกแล้ว
พี่น้องโทรเข้ามาอีกแล้ว มีคนโทรเข้าตลอดครับ
ว่าจังได
เอาโค้งสุดท้ายแล้ว 44 กับ 28 คือเก่าติคุณตา
ครับ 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 บ่มีเปลี่ยนแปลงแล้ว
บ่ได้ฝันต่อหม่องใหม่อีกแม่น
บ่ บ่ ฝันก็มีแต่เพิ่นฆ่าหมูฆ่าหยังไปจั่งซั่นล่ะ
โอ้
ฝัน ขอบคุณ ฝันธรรมดา
เห็นเบิ่งในบ่าวเฒ่าแล้วออกกันนั่นจ้า
เออ คนกับช้าง
โอ้ ตัวนั้นแหละที่คุณตา
เออ คนกับช้างนั่นละ ก็ถ่ายเอาทำผมตาไป
คุณตาก็ซื้อแต่ 44 กับ 28 แม่นบ่จ้า
แม่น บ่เอาหลายโตแล้ว
โอ้ จ้า จ้า จ้า
ถ้าว่าสามโตก็ 18 144
โอ้ ใส่เอาหนึ่งใส่สิคุณตา
แม่น
จ้า จ้า โอ้ ขอบคุณค่ะ มีจังใดหาหน่อยโทรหาคุณตาใหม่เด้อค่ะเด้อ
ครับ นาติดตามใหม่ บางที
จ้า โทรจากชัยภูมินี่แหละจ้า
บางทีก็บ่ได้ออกยูทูบหรอก บางทีสิออกตามหมายเลขบ้านอันนี้ โทรศัพท์เลย
โอ้ จ้า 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 ลูกหลานก็สิโทรหาใหม่เด้อคุณตา
เออ ไผได้ก็คือโทรมา ก็ไผอยากได้ก็บ่ต้องโทร
จ้า จ้า
เอา ตอนนี้ล่ะเนาะ
จ้า สวัสดีค่ะ
ฝนตกบ่ทางบ้าน
จ้า
เอฟซีโทรมาหลายตัวนี้
หลาย เป็น
เพิ่นโทรมาขอแนวทางขอโชคนี่ติ
ขอโชคอย่างเดียวเลย
อ่ะ ยืนยันตัวเก่าเนาะตาเนาะ
ตัวเก่า 44 82
82 อ่ะ พี่น้องเฮาท่านใดที่ได้ 44 กับ 82 แล้วก็ดีใจนำเด้อนะครับผมนะครับ เดี๋ยวจะได้ก็ตายังคงเป็นแนวทางเนาะตาเนาะ
แม่น
ครับ ก็บ่ฮู้ว่าตัวใดสิออกตัวใดสิเข้า แต่ตามสถิติของตานี่ก็จักงวดละตา ยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับผม ตั้งแต่
สี่งวดแล้ว มันห้างวดที่เข้านี่
งวดนี้คืองวดที่ห้า
งวดที่ห้า
มักตัวใดออกตัวนั้น หมายถึงว่าฝันเห็นบ้านใดออกบ้านนั้น
ป้ายมันเป็นป้ายแบบสามป้าย 92 08 มันก็ออกแล้ว
ครับ
มันนี่ มันยังอยู่ไอ้ 44 เนี่ย ป้ายตัวนี้ มันจะออกมาตามระดับของมัน
44 กับ 82 ก็เป็นไปได้ ครับ ขอบคุณคุณตาหลายๆ ครับผม
บ๊ายบาย สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ เฮงๆ รวยๆ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง